สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโหรบุศรินทร์เงินหาง่ายค้าขายคล่อง ธุรกิจเกษตรอสังหารุ่ง อาจารย์บุศรินทร์ปัทมาคมโหรชื่อดังมีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพเชื่อถือมากมายหลายวงการให้สัมภาษณ์เส้นทางเศรษฐีออนไลน์ ประเด็นผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ผ่านมาราหูอยู่ในเรือนวินาศแต่ตอนนี้ราหูไปแล้วตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อราหูไปแล้ว เหตุการณ์ร้ายๆในบ้านเมืองจะคลี่คลาย นับตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งบ้านเมืองสงบ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นประชาชนมีความสบายใจกันทั่วหน้า โหรคนดังบอกอย่างนั้น และว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว ดวงเมืองเกิดนิติสงครามดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรทับลักษณ์แต่หลังจาก ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีไม่เป็นกาลกินีจรทับลักษณ์แต่จะเป็นมนตรีจรทับลักษณ์หลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนเข้าเรือนการเงินฉะนั้นตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองการเงินก็จะดีขึ้น ทำมาหากินคล่องกันทุกส่วน รายน้อยรายใหญ่ดีขึ้นหมดคล่องตัวขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้นตั้งแต่วันเกิดดวงเมืองคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสจะจรเข้าในเรือนกระดุมพระทำให้การเงินดีขึ้นลาภผลก็ดีขึ้นสินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดีขึ้นและขายได้ราคาที่สำคัญที่สุด ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อขายที่ดินปลูกบ้านขายก็จะได้ราคาอาจารย์บุศรินทร์ระบุ ปีมะโรงดวงการเมืองฝีแตก ใกล้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงต้องมาจับตาดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนจากปีกระต่ายเข้าสู่ปีมะโรงสถานการณ์ทางการเมืองไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลหรือไม่เพราะการเมืองเวลานี้ มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเสนอกฎหมายสำคัญหรือปัญหาคดีความสำคัญ ของบุคคลทางการเมืองที่ทำท่าว่าจะส่งไม้ต่อ ความคุกรุ่นไปถึงปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย คอลัมน์ตรวจการบ้านจึงต้องมาสนทนากับอาจารย์โสรจะนวลอยู่ หมอดูเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย มาสแกนดวงเมืองให้ได้เห็นถึงสถานการณ์ต่างๆที่ต้องเตรียมตัวรับมือจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยโหรโสรจะออกมาชี้แจงถึงการขยับเขยื้อนของดวงดาวสำคัญสำคัญว่า พระราหูสถิตในราศีมีน ภพวินาศตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยูวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเกตย้ายเข้าราศีตุลวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือดวงดาวสำคัญที่มีการขยับเขยื้อนและมีผลต่อประเทศไทยรวมไปถึงทั่วโลก ที่อาจจะมีสงครามซึ่งเราจะต้องตื่นตัวหากมีสงครามเกิดขึ้น ประเทศไทยต้องวางตัวเป็นกลางอย่าเข้าไปทำอะไรต่างๆเพราะบ้านเมืองเรานั้นก็มีเรื่องยุ่งๆเหมือนกัน สถานการณ์บ้านเมืองที่สำคัญสำคัญมีอยู่หลายเรื่องปีนี้นักการเมืองผู้ใหญ่จะร่วงหล่นกันมากวงเล็บเสื่อมอำนาจ อำนาจเสนาบดีเก่าๆของคนเก่าๆก็เสื่อมถอยลงมา มีเหตุการณ์หลายเรื่องรุนแรงเกิดขึ้นจะประมาทไม่ได้ กลุ่มชนฝูงชนมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่สุดตั้งแต่ตั้งกรุงมา ดวงดาวยังบ่งบอกถึงเหตุการณ์ป่วนทางการเมือง ความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบทำนายใบเตยสุธีวันยังดวงตกแนะรับงานได้แต่ไม่ควรพูดเยอะ แรงดีไม่มีแผ่วสำหรับรายการน้องใหม่มาแรงอย่างรายการปอกระซิบทางช่อง YouTube Get Feel โดยสองพิธีกรคือหมอปลายพรายกระซิบและเปียนอยส์ล่าสุดทางด้านของหมอปลายได้ออกมาพูดถึงดวงนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บ อย่างใบเตยสุธีวันหลังได้รับการประกันตัวชั่วคราวในคดีของโฟเล็กทีดี โดยมีเงื่อนไขต้องสวมกำไล อี เอ็ม และห้ามออกนอกประเทศและต้องมารายงานตัวทุก สามสิบ วัน โดยหมอปลายพระกระซิบได้ดูดวงใบเตยไว้ว่า ยังคงมีเคราะห์อยู่ ถ้าหากจะกลับมาดังจะต้องรอไปก่อนตอนนี้ควรจะอยู่เงียบๆและหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตัวเองและเจ้ากรรมนายเวรหากรับงานในวงการบันเทิงก็ให้เน้นไปที่งานไม่ควรจะออกมาสัมภาษณ์และอีกเรื่องที่ต้องระวัง ควรจะระวังบุคคลใกล้ตัวจะมาหาผลประโยชน์ ความคืบหน้า โหรฟองสนานเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรฟองสนานเปิดเผยคำทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ฟองสนานจามรจันทร์ระบุตลอดปียังอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เกณฑ์เจ็บตายเสียหาย เศร้าหมู่โดดเด่นแรงไม่ตกตลอดปี แถมจากต้นปีถึงวันเกิดเมือง เรื่องร้ายยังกวนให้เมืองนั้นระส่ำ เริ่มวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวใหญ่ดาวเล็ก พลิกร่วมอำนวยด้านบวก ให้แบบชวนตะลึง แถมดาวประจำชีพเมืองเป็นสิริมงคล ของเมืองแข่งอะไรมักบวก รัฐบาลยังเหนียว แต่ผู้นำระวังตายน้ำตื้น ฝ่ายค้านออกแนวสายแข็ง แต่เจอแรงกดดันไม่เลิก ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งปีทั้งดีและร้ายมีดังนี้ เกณฑ์ที่หนึ่ง ออกแนวร้ายร้ายมาก เป็นระยะระยะตลอดปี มีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจ วงกว้างจะเกิดเป็นระลอกระลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟ พิษ ควัน พิษ เกิดได้ทั้งบนดิน ในน้ำ ลม อากาศ ไฟ วงเล็บ มฤตยูจร เจ้าของภัยอาเพศ เดินในราศีพฤษภ ทับพระอังคารสาม ดาวประจำชีพเมืองเป็นสื่อล่อเป้า บันทึกเป็นปูมโหรว่าเหตุร้ายนี้ตัวอย่างนำมาคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และซาไป รอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ตั้งแต่ปลายปี หกหก ข้ามมาปี หกเจ็ด เริ่มด้วยการกราดยิง ที่สยามพารากอน จนกระทบนักท่องเที่ยวจีน ฮามาสรบกับอิสราเอลที่คนไทยนั้นตายเกิน สามสิบ คน และถูกจับเป็นตัวประกันจำนวนหนึ่ง และเกิดแบบแรงไม่ตก ครั้นประมาณกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไป เกณฑ์ที่สอง ออกแนวบวกเป็นระยะระยะตลอดปี คือเสียอะไรแล้ว สู้ผลจะได้กลับมาตลอดปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย วงเล็บ พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีกุม ภพสิบเอ็ด ลาภะ เกณฑ์ที่สาม เข้าสู่ปีที่สามในเจ็ดปีของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก และความล้ำสมัยปั่นป่วนไปทั้งโลก แล้วเมืองต้องปฏิวัติเศรษฐกิจเมืองไปพร้อมกัน ในระดับยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจของเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร